จากท้องทะเลสู่เมนูอาหารดึกดำบรรพ์หนึ่งเดียวในโลกที่อุทยานธรณีโลกสตูล นี่คือการสร้างสรรค์เมนูที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ เพื่อสร้างความแปลกใหม่ให้กับนักท่องเที่ยวผู้มาเยือน แต่ละเมนูล้วนอร่อยแบบมีเรื่องราวให้ได้เรียนรู้ โดยวิสาหกิจชุมชนปากน้ำซีแอนด์ฟิชชิ่งทัวร์ได้เข้าร่วมงานประกวดเมนูทะเลดึกดำบรรพ์ในงาน SATUN Geopark Fossil Festival โดยมีหน่วยงานที่เข้าร่วมสนับสนุนการจัดประกวดเมนูดึกดำบรรพ์ประกอบด้วยการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสตูล วิทยาลัยชุมชนสตูล และมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา โดยวิสาหกิจชุมชนปากน้ำซีแอนด์ฟิชชิ่งทัวร์ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง เป็นการการันตีคุณภาพ แต่ละเมนูมีความแปลกและน่าสนใจ สามารถใช้เชื่อมโยงเรื่องราวทะเลดึกดำบรรพ์ได้ เริ่มกันที่เมนูนอติลอยน้ำดำ รสชาติหวานเค็ม มีน้ำหมึกสีดำที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว แบคเคียวพอตลุยสวน หอยสองฝารสชาติเผ็ดจัดจ้านถึงเครื่องแกง ยำสาหร่ายสโตมาโตไลท์ เมนูสาหร่ายลาโตสที่มีเฉพาะพื้นถิ่นของจังหวัดสตูล รับประทานคู่กับน้ำพริกเม็ดมะม่วงหิมพานต์ เข้ากันได้เป็นอย่างดี ขาดไม่ได้คือนอติลอยล่องนาวา แกงหมึกยัดไส้ ปรุงรสด้วยเครื่องแกงพื้นบ้าน รับประทานกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยอย่าบอกใคร และยังมีเมนูของหวานที่แค่ได้ยินชื่อก็สะดุดหู กับดาวล้อมเดือนสะเทือนไทโลไบต์ที่คัดเฉพาะไข่แมงดาและเนื้อมะพร้าวน้ำหอม มาผัดรวมกันเป็นไส้ในบัวลอย รสชาติหอมหวานกลมกล่อม อีกหนึ่งไอเดียสร้างสรรค์ของเครือข่ายอุทยานธรณีโลกสตูล ที่หยิบเอาวัตถุดิบในท้องถิ่นมาสร้างมูลค่าเพิ่มนำรายได้เข้าสู่ชุมชน